โอ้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 ฮะกราบสวัสดีพี่น้องปองปาเพื่อสุภูสุขคนที่ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาร์ติสว่างจ้าเด้อพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็บ่ได้ถ่ายคลิปแต่เช้าพี่น้องจักสิพากันถ่ายอีหยังแล้วก็เลยบ่ได้ถ่ายเลยเสยเตยเวยมาแล้วค่ำมาพี่น้อง ส่วนกันหาแนวอยู่แนวกินพี่น้องจ้าเนาะ มื้อนี้ก็พะโวเพเวมาฮอดสองเฒ่าพี่น้องหากะมาแต่บ้านเอซีเนาะเพิ่นไลฟ์สดก็เลยไปแว่เพิ่นเนาะไปเอาเครื่องเลย แล้วก็หากะมานะคะ น้องเพิ่นก็เริ่มบกแล้วพี่น้องจ้า นี่ผักหญ้าปลาปิ้งเพิ่นก็หลายๆพี่น้องสิพาชมสวนก่อนพี่น้องเอ้ยวันนี้เรามาหาอะไรกันกินก็จังรอลุ้นกันแล้วกันนะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้สิให้เบิ่งพี่น้องจ้าเพิ่นชวนกินปลาหลายมื้อแล้วแต่ว่ายังบ่ได้มากินเพราะว่าน้ำจะบกแล้วเนาะตะเวนก็ลงดินแล้วจ้าอันนี้ก็คือมันกำลังก็จะได้กลแล้วส่วนนี้ก็คือดอกไม้นะจ๊ะโลละ70บ่หรือเท่าไหร่
โลละ70 บาท
โลละ70บาทพี่น้องจ้าดอกไม้เพิ่น
แต่ว่าเราไม่ขายแพงขนาดนั้นหรอก
คันมาซื้ออยู่เฮือนก็พอตื้มก็ตื้มพอแถมก็แถมพี่น้องเอ้ย
สบายดีทุกคน
สวัสดีจ้า
ถ้าไปส่งนะเอาอยู่โลละ70
ถ้าอยู่เฮือนเด้
ถ้าอยู่เหือนเอาแค่60พอ
จ้า
ถ้าซื้อเยอะก็ลดให้เหลือ60
ตามนั้น จ้านะคะ
ก็ต้อง3 โลขึ้นถึงจะลดให้60
ได้พี่น้องเอ้ยฮอดฤดูกาลแล้วได้ฤดูกาลแล้วได้วันโซวันศิลก็มาซื้อเอาได้พี่น้องจ้า10บาท20บาทก็ซื้อได้จ้า
บักคับ เปลี่ยนแล้วพี่น้องเขาสิย่าแล้วปลูกอันอื่นนะ
ปลูกหยัง
เขาปลูกหลาย
อ้าว
มันเขาก็ปลูกผักเขาก็ปลูกกินผู้คนผู้คนพี่น้องเอ
ปีนี้แห้ง้
ยปลูกแทบปลูกว่าจนเนาะ
ปีนี้แห้งหลาย
เฮาปลูกขายไปปะกะหลายอีหลีเฮ้ยคนปลูกนะไปไสก็มีแต่ผู้เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนพี่น้องหรือว่าอันเขาเห็นเฮาปลูกงามเลยเขาเจ้าอยากปลูกนำบ่
จักแหละบ่เขาก็ปลูกขายคือกันนั่นแหละเนาะเพราะว่าเฮ็ดคันมักม่วงมักเบนหั้นเด้พี่น้อง
หัก บ่เฮ้ยผักนั่น
ผักนะ
ดอกไม้น่ะก็บ่ค่อยมีปานใดดอก
บ่แต่ละปีเขาก็ปลูกอยู่หั้นแหละ
ปลูกแต่ว่าเขาบ่ได้ปลูกหลายเขาบ่ได้ปลูกขายคือแนวนี้
จ้า
ปีนี้เขาปลูกขาย
ปีนี้เขาปลูกขายจ้าพี่น้องเอ้ย
บ่เห็นบ่มันเขาก็มาขอเอานำว่าซั่นไปก็ได้
มาขอ มาขอ
เอ้าขอยอดมันน่ะไปปลูกน่ะ
ไปปลูกแต่พี่น้องเอ้ยมาขอจ้าบ่ได้ซื้อนะคะ
อหลีใด บ่ได้ซื้ออย่างใดก็ขอกันไปขอกันมาก็
ให้เท่านั้นแหละเนาะ
ตามนั้น สิเปลี่ยนละมันเองสิบ่ขายเองก็สิบ่ปลูก
ปลูกแนวใหม่
สิปลูกแนวใหม่สิหาแนวใหม่มาลง
หาอิหยังพี่น้องเขาบ่มักพริกกันแหล้วเฮ้ย
แล้วก็ดอกไม้นี่ก็ลงแล้วนี่แล้วก็ลงน้ำบ้าน
มักพริกน่ะปลูกหลายๆแน่เพราะว่ามันได้ขายมันได้กินตลอด
อันใด
มักพริกนั่น
โอ้ย มันบ่ได้มีน้ำสิปลูก มาเก็บผักมันมืด
บ่ ฉันสิพาชมสวน คลิปนี้ฉันสิพาชมสวน นี่พี่น้องจ้า มันเพิ่นก็ละ
มันน่ะ
เริ่มสิ อุ้ย ฮูกบเด้อพี่น้อง ฮูกบจ้า ฮูกบพี่น้อง รูกบจ้า เป็นหัวแล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ก่นได้อีหยังดอกพี่น้อง เพราะว่ามันก็ยังอยู่พี่น้องจ้า ไผอยากซื้อซื้อได้จ้า
อันอยู่บ้านน่ะยังอยู่ ก็บ่หลาย
บ่ได้ขุดเบิด
อันจ่งไว้ เพื่อว่าเจ้าของก็อยากกินสอดแสบ
เออ
รอบนี้ก็ นะคะ โอ้ ถ้าชั่งน้ำหนักก็สิอยู่ประมาณ 40 โล
หมากหุ่งกะยามนี้ก็เป็นหลายพี่น้องจ้า แต่ว่าบ่ทันมีไผซื้อดอก ของไผกะยังเป็นหมากหุ่งนะ
หมากหุ่งบ่เคยได้ขาย
บ่เคยได้ขายดอก มีแต่ขอกันพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้องจ้า นี่ ตัวนี้นะฮะก็สิได้กินปีนี้แหล้วเนาะเฮ้ย
ดูหมากนึงนะเน่าเฮ้ย 2 ปีแล้วเนี่ย ได้ 2 ปีได้หน่วยเดียว
นี่หมากพริกนะพี่น้องจ้า 3 ปีบ่หรือ 2 ปีวะ
3 ปีนี้
3 ปีนี้ได้นี่ ซ้ำนี้แหละพี่น้อง พอได้
แต่ว่าแต่ก่อนนั้น
ต่อยได้ยังอยู่
แต่ก่อนน่ะมันหลายทงนะ มันหลายคุ้มเลย เก้าคุ้ม แต่เองตัดออกเองว่าสิปลูกหมากถั่ว
หมากถั่วก็มีเด้อพี่น้อง
เองเก็บขายมื้อเช้านี่ ยังก็อยากปลูก ยังก็อยากปลูก เพราะว่าน้ำเพิ่นก็สิน้อยเดียว
หมากถั่วก็มีขายพี่น้องจ้า บ่ขายแพงดอกพี่น้อง 10 20 บาทก็ขายพี่น้อง นี่กำลังโตตึงโตหยังเพิ่นก็เก็บขายแน่แล้วแหละพี่น้องเอ้ย
เก็บขายมื้อเช้านี้เนาะ
หมากถั่วแหล่ อันนี้ก็คือหมากถั่วแหล่เพิ่นปลูกไว้นะจ๊ะ
อีก 2 วัน
น่าจะได้ขายใช่ไหม
น่าจะได้ขายอีก
นี่ มีได้เก็บข้างเดียวนี่แหละพี่น้อง เอ้ย บ่แม่นแหละ ตัวผู้เด้ยังอยู่ คันตัวนั้นนะ คันตัวนั้น เบิดแล้วเนาะ
ข้างตัวนั้นเบิดแล้ว
ยังเหลือแต่ข้างเดียวนี่แหละพี่น้อง
บ้า นี่ข้างใหม่
แล้วก็ยังว่าข้างเดียวนี่ นี่จ้าพี่น้องจ้า หนองเพิ่นก็เริ่มบกแล้วพี่น้อง ส่วนมากินปลาเท่าไดมื้อแล้ว แต่ยังบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย มันบ่ว่าง ไผก็ได้ บ่มื้อว่างพุ้นแหละพี่น้อง ก็สิซุ่มแซว
หมากใหม่นะนี่
หมากถั่วและ แร่เหมือนกันเหรอ จ้า
ตัวนั้นเขียว
เขียว หนองเพิ่นก็เริ่มอันนี้แล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิได้มากินอยู่จักมื้อ เพราะว่าอันมันลงวำๆแล้ว เพราะว่ามันแดดมันลมแน่เด้พี่น้อง อีกอย่างกะนกกะมันมากินหั้นนะพี่น้อง ฮะ
เจ้าเขาบ่อยู่จ้างรถมันดับ
ผู้
เอาไปนำน้องมันเลย
นี่บกเบิดเลยได้พี่น้อง บกเบิดแล้วจ้า นี่ อันนี้ก็แปลงผักของเพิ่น ไปเบิ่งแปลงผักก่อน เราจะพาชมสวนก่อนเด้อพี่น้อง คลิปนี้ชมสวนจ้า เพิ่งๆ มาเทื่อมาชมกับมาชมยามกลางคืนนะพี่น้อง กะหล่ำจ้า ปีนี้เพิ่นน่าจะได้ขายหลายกว่าปีกายอยู่เนาะ
40 ปลาย
ประมาณเดือน 1 เดือน 2 พี่น้องนะจะได้เก็บอยู่
กำลังเริ่มห่อ
กำลังเริ่มห่อพี่น้อง เนี่ยกะหล่ำจ้า คันปลูกก่อนหมู่ก็ได้ขายก่อนหมู่พี่น้อง
อันนี้นะผักกาดดอกขาว
อันนี้นะ
ได้สี่คุ้ม
<laughs> เอามาแต่ไสเบี้ยมันนะ
ก็เองมีอัน
เออ
หว่าน
หว่านจ้า ผักเสี้ยนนะหว่านแล้ว
ยังอีกหน่อย
โอ้โห
เวลา
อันนี้ก็อะไรนะ อิตาลี อัน สลัดอะไรนะ สลัดแหล่อันนี้นะ ชื่อมันนะ
จักกรีนโอ๊กหรือ
เออ กรีนโอ๊ก เรดโอ๊กนี่แหละพี่น้องจ้า อันนี้กา
บุ้งบานให้เธอ
จ้า ได้นานหนึ่ง
อันนี้เนี่ย
อะไร
ผักพะละ ไอ้ผักไอ้เมืองนอกอะที่มันส่งมาให้น่ะ
ผักอะไร ผักเมืองนอก
อิหยังวะ เดอะไรวะ จักเอิ้นหยังดอก นี่เป็นหัว
เบิ่ง เบิ่ง มาเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง นี่มันเป็นอันนี้นะพี่น้อง นี่มันเป็นไปสิ เฮ้ย บ่เห็นซ้ำ
เป็นลูกแดงๆ
มันกลิ่นอีหยังมัน
กลิ่นหัว
หรอ
เออ
กลิ่นหัวอันนี้นะ
จ้า กลิ่นหัว
เอ้า บ่แม่นผักอันน่ะบ่ อย่าคืออัน บ่ ผักกาดอันน่ะ
เออ
โอ้ย มือก็แตกๆ ซะคือว่าผักกาดหินหั่นน่ะ
นี่เนี่ยมันสีแดงๆ อันนี้ จักหน่อยนี่ก็สิเริ่มเป็นบงเลยเนี่ย แล้วก็จะมีหัวเขียว
หรอ
มันเป็นผักเมืองนอก
หรอ
เออ
อันนี้ก็สลัดจ้ะ
อิตาลี
อิตาลีพี่น้องตัวนี้
อันนั้นกาดแก้วห่อหัว
กาดแก้วห่อบ่ตัวนี้นะ
แม่น
ตัวห่อเนี่ยก็คืออันนี้แท้
มันใหญ่เลย
เนาะพี่น้อง อันนี้กาสลัด
ผักเมืองนอก
อะ ฮะ ผักสลัดนี่ได
สลัดเมืองนอก
ผักสลัดใบมนนะแม่นบ่
มนๆ บานๆ คือดอกกุหลาบนั่น เอานะแม่
ยังกลนมันบ่ได้แล้ว มันยังอันนั้นอยู่ของกูนะ
เอานะแม่นี่เหลือหลายนี่
เออ สิเอาเมืออยู่นี่ แหกกะก้นนานแล้วซะก่อน
ร้านบ่ได้บอกมาเอาในถุงหูหิ้วหนึ่งนี่นะ
อันนี้หันใด
ฉันก็ว่าคือว่าซองน้อยๆ หนึ่งก็เลยหว่านสองซอง
มันจักในเด้เนาะ
บัดมันขึ้นมานะป๊าดว่ะ
400-500 ในผู้บ่จักบ่
ฮะ
400-500 ในผู้บ่จักฮอดอยู่
บ่จักเลยหลายอีหลี คือว่าตอนหยิบหว่านนี่ในเดียวหนึ่ง ยันบ่
หว่านเบิดทงแม่นบ่
สองทงนี่นั่น
เอา โอ้ย สะพอแล้ว ก็เดี๋ยวว่าทงเดียวคือสิบ่หลายแท้สะดอก
โอ้ย ก็เบิ่งในซองน้อยๆ นี่ เนี่ย ซองมันนี่
เออ ซ้ำซองอัน
ติ่งก็ว่า เออ หยิบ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 หว่าน เออ คือน้อยแท้ ยันบ่พอนาน ฟาดสองทง พอมันขึ้น ฟาดโธ่
กันนี้ก็สิบ่ทันตัวนี้อะไร ผักหอมเหรอ
ผักหอมป้อมหว่านใหม่
อันนี้ก็อันเดียวกันนะ ผักสลัดนี่นะ
อันนี้เนี่ย ไอ้หัวหยองๆ อะเด้
อ๋อ อีใบกูดๆ นะพี่น้อง
เออ อีใบกูดๆ น่ะ
ปีนี้เพิ่นบ่ได้ปลูกใส่กล่องโฟมจ้ะ เพิ่นปลูกใส่อันนี้เลย
เบี้ยตัวอันนั้นเธอนะ
เบี้ยอีหยัง
ไอ้ขึ้นช่าย
อันนี้นะ
เออ
เออ ฮะ ก็ออกพี่น้องเดือนหนึ่งจ้ะ
บ่ ตัวนี้ไว้อยู่
เออ
ตัวนั้นก็จะเป็น
อันนี้ กวางตุ้ ง
ผักกาดซอม
ผักกาดซอมพี่น้อง จากนั้น สอง
แปด
สี่ หก แปด พี่น้อง แปดหนานจ้า ปวดปวดปวด
เบาๆ
ฉันย้านเธอตัดบ่ทันอยู่นี่นะ
แปดหนาน หนานละ 2,000
ฉันย้านแบบว่ามันขึ้นพร้อมกันแล้วมันสิอันยาก มันบาดมันคายหั้นนะ
บ่ นี่มันเป็นรุ่นอยู่เลยนะ
มันก็เป็นรุ่นอยู่ เพราะว่ารุ่นนี้นะปลูกก่อน
รุ่นก่อน
สิได้เก็บก่อนสามหนาน แล้วก็เก็บก่อนสามหนาน แล้วก็สิไล่ไปพุ้นเบิดนะ แต่ว่าตัวนั้นน่ะสี่หนาน
ทางได้ออกดอก
สี่หนานห้าหนานน่ะสิพร้อมเดียวกัน
แล้วนี่นะออกดอกแล้วมันเป็นอะไร ฝุ่นบ่พอบ่
มันเป็นอะไรนะ
จัก เบี้ยมันบ่อยากงามแน่
เบี้ยมันบ่งาม
เบี้ยมันบ่อยากงามแน่ แต่ก็เอามาบ่งก็บ่เป็นหยัง มันก็พอได้อยู่ดอก มันก็งาม
สิหดปุ๋ยอีกเทื่อหนึ่ง จึงสิซับอีก
ได้ บอกว่าให้ฉีดอันฮอร์โมนใส่หลาย
ๆ มันจะขึ้นบ่
พัดโกอันนี้ตัวมัน
เหรอ
มันก็ขึ้น
มาเบิ่งผักพี่น้อง
อิตาลีนะ
กระซ้ำ กระซ้ำให้แน่
อิตาลีนะ ค่อยหย่อนกินแล้วกกหนึ่ง
ทันทีว่ากิน โอ้ย ใหญ่ ฉันมามื้อใดวะเธอ
เอ้า ก็มันใหญ่เลย
คือใหญ่ไวแท้อันนี้นะบ่ ฉันมามื้อใดวะ
มันมักน้ำ คันหดน้ำได้แล้วมันใหญ่ไว
เธอหดหลายๆ โลด เธออย่าให้มันขมได้
มันบ่ขมผักอันนี้นะ
เดี๋ยวพี่น้อง มื้อนี้ข้อยบ่ได้มาจักมื้อ มื้อเฮาเฮ็ดอันข้าวเปียกหั้นนะพี่น้อง มื้อนะ ยังน้อยๆ หนึ่งได้ ไปมาเบิ่งบาดนี้พี่ว่าปี๊บ พี่น้องเอ้ย ใหญ่ไวอีหลีหลอ
ตัวนี้สิได้ขายก่อนหมู่
หมากแตงนี่บ่ได้บ่เฮ้ย
อันหมากแตงเองโละถิ่มแล้ว เองลงหมากถั่วแล้ว
อันนี้ได นี่ได้ใบมันยังอยู่นี่
เองลง เองเปลี่ยนใหม่เบิดแล้ว เองเอาหมากถั่วมาลงเบิดแล้ว
เพิ่นเอาออกแล้วพี่น้อง เพราะว่าแมงเต่าทองกินจ้า
อันนี้สิได้ขายก่อนหมู่นะ ยังสองสามโตนั่นละ ตัวน้อย
ผักบัว หัวกระเทียม
เฮ้ย ผักมึง
อัน
ผักขมมึง
ผักขมนะ เออ ให้มันใหญ่ก่อนเดี๋ยวสิมาเก็บ แล้วพี่น้อง
นี่มันโลกถิ่มนานหนึ่งนี่
ให้มันสีใหญ่ๆ ก่อน
กูเห็นอยู่เวียงน่ะ เขาโลกนั้นเท่าไหร่วะ
โอ้ เขาไปกิน เขาไปใส่เสฉวน มัดละ 5,000 5,000 10,000 พี่น้อง
ไผสิขาย ไผสิกิน
แถวบ้านเฮาผัดเนาะ
โน
ข้าวผัดไม้ค่อย เห็นเด็กคันว่าอยู่ในเมือง เขากินกับเสฉวนหั้นนะพี่น้อง เออ
มะเขือใหญ่นะนี่
นี่เหรอ มะเขือโตมาปีกายนี้
เออ
เอาแนวมันไว้ มะเขือส่ำกำปั้นหั้นเด้พี่น้อง ส่ำถ้วย บ่แม่นกำปั้นซะนี่ เพิ่นปลูกแถวหนึ่งนะจ๊ะ ไปพี่น้อง มาเก็บผักจ้ะ
อันนี้มันญี่ปุ่น
มันญี่ปุ่นได้หนึ่งแถวจ้ะ
แถวครึ่ง
เธอเอายอดมาเลยเนาะ
เออ เอายอด
และตัวปลูกหัวนะบ่ได้
บ่ได้
อันนั้นซื้อมานั่นแหละ
เน่าเบิด
นี่พี่น้อง มันก็คือกันอยู่จ้า บ่คือแล้วเนาะ มันก็อยากต่างอยู่เนาะ ใบมันนี่เนาะ
บ่คือ
เออ อยากต่างอยู่จ้า
ต่าง ตัวนี้มันขาวนี่
มันขาว
ตัวนี้มันขาว นี่กำลังเริ่มงาม
เขาจะตุ้ยเอายอดไปปลูกนะ ดอกมันออกหุ่งอยู่
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวมันก็อันนั้นมัน
สำหรับยามมันสุดแล้ว ยามมันอันนั้นแหละ
บ่สุด ตัวนี้มันเหลืองสองรอบ ตัวเนี้ยสิปลูกหลายกว่าหมู่แน่ เพราะว่าแซ่บ
จ้า
ต้นโต แต่ว่าหัวขาวนี่ก็ได้เรื่องอยู่เด้ ทางได้เพิ่นสิเฮ็ดคูเฮ็ดร่อง อันเนี้ย
ถั่วดินจ้ะ ถั่วดินมันเป็นอันนั้นบ่ขึ้น
ถั่วดินมันบ่ขึ้น น้ำท่วม
จมมันอันนี้ อันเป็นดอกอันนี้แหละพี่น้อง นี่มันเป็นดอกแต่ว่ากกนั้นยังน้อยนี่นะ มันเป็นอะไรน้ำท่วมอะไร
หนาวก็ปลูกแล้วก็ฝนตกน้ำท่วมน้ำติดให้นา
โอ้ เขียดน้อย แต่มื้อสิไปเยี่ยงเขียดเด้อพี่น้อง เขียดน้อยเริ่มออกแล้วจ้า เห็นบ่นี่ แต่มื้อจะสิชวนติดตุ้ย
มันสิมืด
ไปพี่น้อง เว้าแบะๆ อยู่นี่จ้า นี่ผู้บ่อนไกลขายนะพี่น้อง
หมากแตงอันนี้เองกับแม่งอันนี้กินเบิดละ 30 คุ้มอะ
จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ คันบ่กางมุ้งให้ คันบ่กางมุ้งให้แล้วแม่นบ่ได้กิน
มันโหดให้เองเลยเฮ้ย เออ โหด
เออ โหดอยู่ นี่พี่น้องจ้า ตัวที่เฮาได้ขายนะจ๊ะ เพราะว่าตัวนี้มันใหญ่แล้วเนาะ
เอาเก็บ
เออ เราจะเก็บจ้า แต่ในไส้ตัวมีดอก
นี่ดี ปลอไปแล้วนี่ก็เอาแล้ว
อันนี้ก็คือไม่ใช่อันนั้นมันได้พี่น้อง แหน่งมันจ้า นี่ มากินแหน่งมันก็ได้
แหน่งผักกาดซอม เพราะว่าต้นมันเก็บขายเมื่อเช้านี้ เท่าไหร่วะ แปดมัดบ่
โอ้ย เอาก็ตัวนี้มันแก่กระซังจะได้ มันอะไรเหี่ยวถิ่มซะซื่อ
ๆ เป็ดฉัน มึงจะไปหาเอาเด้อ เคี่ยวยาก เออ
ขาดตาแต่แขวอะไรก็ได้
เห็นว่ากับซองนานอื้อตื้ออยู่ สิไปหาเอาใบแก่มันมากิน
โอ้ แล้วเป็นดอกแล้วนี่เบิดแล้วนี่
รุ่นนี้นั่น จักมันเป็นอะไร มันอยากเพี้ยขาวแน่ มันก็เลยบ่อยากงาม ปลอไปแล้ว
หรือว่ามันเป็นน้ำลมบ่ ลมหนาวแล้วมัน
บ่แม่น เพี้ยขาว
พี่น้อง เอาดูได้น้อยๆ นี่ก็ได้ มันเป็นดอกเลย แล้วมันแก่ถิ่มซะซื่อๆ นะ เอา
เพี้ยลงแล้วเป็นจังซี่แหละ
เอาบ่ได้ฉีดยาพี่น้องเว้ย เพี้ยก็เลย
แต่ฉีดฮอร์มาลีนเมื่อเช้านี่
จ้า
อำลาว่า สูตรอำลา ตายไปแล้วก็ยังเคียงเกเดนางว่า
ฉีดฟอร์มาลีนติ เอาซะเลย
เอาโลด สีละลายแน่ ต้มมื้อนั้นคือสีแซ่บๆ อยู่ มันโตเฮ็ดเปื่อยโพดมื้อนั้นน่ะ
มื้อนี้มันบัดสิปรุงถึงจะเอาใส่พี่น้อง มื้อนั้นใส่โลดแล้วมันเปื่อยจ้า มื้อนี้ก็สิต้มข้าวเปียกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าอยากกินต้มข้าวเปียก อาร์ตี้ต้มข้าวเปียกแซ่บพี่น้อง
จ้า
อนาคตต่อไปสงสัยสิได้เปิดร้านอัน
อ๋อ จะสิไปเปิดร้านกะหรี่เลยค่ะ
เหรอ
สิเป็นแม่เล้าเลยพี่น้องเอ้ย
เออ กันละว่าสิให้โตเป็นแม่ครัวเอง สิเปิดร้านอันก๋วยจั๊บ
มันบ่เข้าท่าเฮ้ย
มันเป็นอะไร
มันเฮ็ดได้แต่เมนูเดียว มันแซ่บแต่เมนูเดียว
ก็ร้านขายก๋วยจั๊บไง เออ ไม่เห็นบอก
พอบ่
แล้วแต่เธอ นี่ไง
พอแล้วแหละ
นี่นะ นี่ ตรงนี้ก็เนี่ย สองอันเนี้ย มันเป็นตาแซ่บอยู่นะ เหยียบเข้าไป
จ้า ไปเลย
เนาะ คนก็จะแม่นขาวจูนพูนอยู่บัดนี้ ท่ามกลางสีเขียว
<laughs> ท่ามกลางสีเขียวติ ได้แล้วจ้าพี่น้อง เอาส่ำนี้แหละจ้า นะคะ
ผักหอมข้างหลัง
เออ
ผักหอมก็อยากตาย จักเป็นอีสัง ตาย มันตาย
มันเป็นอะไร มันคือบ่งาม มันคือบ่สัดขึ้นบ่
บ่ฮู้คือกัน
มันก็เริ่มแก่แล้วได้นี่นะ แล้วบ่ได้ขายเลยบ่ผักหอมนี่นะ
ไม่เคยได้ขาย
โอ้ พี่น้องซื้อซอยมันเนี่ยพี่น้องเอ้ย มันสิแก่เฒ่า
บ่ มันบ่งามเองก็บ่กล้าขายเฮ้ย
มันเป็นอะไร
มันบ่งามเฮ้ย มันเหลืองไอ้แม่อยู่นั่นเด้ ใบเหลือง แบบไม่สวยอะ
เธอใส่อันนั้นสิ ปุ๋ยขี้หมู เออ ขี้งัวนั่น
ไม่ได้ใส่ หว่านขึ้นมาแล้วก็เบรกเลย
โอ้
ก็ช่างมัน ไม่ได้ขายหรอกผักหอมนะ มีแต่กินอย่างเดียว
จ้ะ
อันนั้นกำลังหว่านไว้เพื่อสิไว้อันใส่ยำ
อะไร
อันนี้แหละ ผักหอมเนี่ย ทางเบิ่งตัวนี้ก็ คันมันอันนั้นก็สิเอาไปใส่ยำอยู่ นั่นเบิ่งแน่ตัวข้างล่างนะ
อะไร
โคตรสวยเลย
สีนี่เหรอ
เออ เบิ่งสิพาไปเบิ่งพี่น้อง คือว่าอันตอนหว่านน่ะก็บ่ได้ว่าสิหว่านถี่ใด เพราะว่ามันออกมาบัด
ออกมาถี่อันนี้
ถี่เนี่ย อันนี้ลกหย่อนแล้วได้นี่ หย่อนเอาแล้วได้นี่ แต่ว่ามันก็งามอะทุกคนมึงเนี่ย อ่อมหมูเลยพี่น้อง
พอแล้วนะเฮ้ย
เลือกเอา กินแต่ตัวมันเขียว
พอพี่น้องนะคะ นี่ผักของเรานะคะ ไปพี่น้องจ้า ลาพระจากพี่น้อง จะไปหาต้มข้าวปงข้าวเปียกจ้า บาดนี้ก็ได้
เจ้า เดี๋ยวให้อาตีต้มข้าวเปียกสู่กินเนาะพี่น้องเนาะ สองเฒ่าก็ยังบ่ทันแล้วเทื่อดอก
จ้า
ยังหัวยังสวนอึกทึกอยู่เจ้า
อันนี้ก็สิไปแต่งกินสู่ซุเพิ่นจ้า ไปแล้วพี่น้องจ้า ติดตามคลิปหน้าจ้าพี่น้อง